เอ่อ ว่าที่ร้อยตรีร้อยตรีร้อยตำรวจตรียัง คุณพรชัยเชิญนะฮะ
โต๊ะมุมขวาสุดนะคะโต๊ะมุมขวาสุดลุกทั้งโต๊ะเลยก็ได้นะคะ
ได้ข่าวว่าอยากได้ดอกไม้เหมือนกัน
ไม่ต้องแอปค่ะลุกทั้งโต๊ะเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะมาแล้วมาเสริมกำลังอีกแล้วสองคนนะครับมา ข้างหลังมาอีกหรือเปล่าจูงมือกันมาเชิญได้เลยจ้ะ มันมีเซนส์นะเรื่องพวกนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พร้อมยังพร้อมยัง
เล็งดีๆนะคะเจ้าสาวเล็งดีๆนะคะ
หาตำแหน่งดีๆนะเอ้า
โยนมาข้างหน้าก็ได้นะคะ
เอาอย่างหนึ่งสองฮึบ เอ๊ะ ยังยัง เอายังเอายัง เกรงกันใหญ่แล้ว
อย่าตบตีกันนะคะไม่ต้องตบตีกัน
บอกเยี่ยวเหนียวแล้วอ้าวหนึ่ง สองฮึบ อ่ะเจ้าสาวพร้อมเมื่อไหร่ก็พุทได้เลยนะครับ ได้ไปแล้วนะครับผู้โชคดีโอ้
คุณคุณน้องเสื้อเขียวนี่ ได้อีกนิดเดียว
ไหนฮะน้องเสื้อเขียวที่เดินไปทางซ้ายหรือเปล่า
เสื้อเขียวแก่ค่ะ
อาจจะไม่น้องนะฮะ